สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ตามเคยค่ะ แม่กิ่งก็กลับมาถึงบ้านแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆก็กลับมาถึงบ้านอย่างที่ FC ได้เห็นคลิปที่แล้วเนาะกลับมาถึงบ้านก็ลูกๆก็วิ่งตามแม่คงคิดถึงแม่มากเหมือนกันค่ะ แล้วก็แม่กิ่งเองก็คิดถึงลูกๆมาก เวลาที่เราไปไหนมาไหนเนี่ย แม่กิ่งได้เข้าใจแล้วว่า มันไปลำบากค่ะ ไปลำบากเพราะว่าเราคิดถึงเขาด้วยแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยว่าเขาจะอยู่ยังไงไปแล้วก็ไม่มีความสุขค่ะ แต่ก็ได้ไปรับพลังงานดีๆรับบรรยากาศดีๆมันก็สดชื่นขึ้นมาหน่อยนึงแต่พอกลับมาก็ปั่นป่วนเหมือนเดิมค่ะ กลับมาก็ปั่นป่วนเหมือนเดิม ต้องมาเร่งงานอีกแล้วก็ต้องมาดูแลลูกๆดูแลบ้าน ชีวิตประจำวันของเรามันแบบนี้ค่ะ ไม่แกล้งกันลูกทองแท้ไม่แกล้งน้องเอ๊ะพวกหนูนี่ เนี่ยค่ะพอแม่มาก็เริ่มคึกคักคึกคักปั่นป่วนกันเหมือนเดิม แกล้งน้องทองแท้แกล้งน้องเมื่อกี้แกล้งทองมี พอแกล้งทองมีเสร็จทองเต็มจะไปเสริมโลงต่อ ไม่เอานะลูกไม่ดีนะ อย่าเก่งนักเราเนี่ยเก่งนักเลยทองพูนฮะทีนี้ทองพูนจะแกล้งพี่ทองแท้ เก่งนักนะเราเนี่ย ตัวแค่นี้ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะคะ สามพี่น้องนครสวรรค์นี่เริ่มเป็นหนุ่มกันแล้ว มิ้วน้อยของเรานี่ก็ตามติด ตามติดเลยใช่ไหมลูก ไม่มีใครสบายเท่าแม่หนูล่ะไม่ต้องเลี้ยงลูกมีพี่เลี้ยงเยอะ พี่เลี้ยงเยอะค่ะเด็กๆสามกุมารเนี่ย จะมีพี่ทองก้อนพี่ทองอ้นพี่ทองหยดช่วยเลี้ยงน้อง ส่วนแม่เขาก็สบาย สบายค่ะไปนอนอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องห่วงลูกแต่ว่านานๆทีก็จะเห็นเขาลงมาเล่นกับลูกเขาอยู่นะคะ มาเล่นกับลูกแล้วลูกเขาก็ซุกกินนมของเขาอยู่ ถึงแม้น้ำนมจะไม่มีแล้วแต่ว่าลูกๆเขาก็ยังดูดอยู่ เขาก็ยังมีความเป็นแม่ของเขาอยู่ค่ะ แม่กิ่งออกไปต่างจังหวัดทีไรไปเจออากาศเปลี่ยน กลับมาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายทุกครั้งเลยค่ะ เป็นแทบทุกครั้ง แต่วันนี้ก็ได้นอนพักได้อะไรก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นพร้อมที่จะลุยงานต่อและพร้อมที่จะลุยดูแลลูกๆต่อค่ะ แต่ตอนนี้เรามาดูมิ้วน้อยกันก่อนดีกว่า อาจจะคาบไปไหนล่ะจะคาบไปไหน อาจจะคาบไปไหนอะลูก แบ่งคนอื่นเล่นบ้างสิ จะคาบไป แม่ถือไว้ก็ยื้อกับแม่อยู่ ตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิมค่ะเด็กๆบ้านเรา เพิ่มเติมคือโตขึ้นทุกวัน โตไวมากค่ะสามกุมารน้อยนี่ก็โตไวมาก โตมานี่สูงยาวเขาดีค่ะ โตมานี่สูงยาวเขาดีดูท่าทางแล้ว นอนเรียงรายกันเฝ้าแม่นี่ไม่ใช่อะไรนะคะ นอนรอแม่ทำอาหารให้กิน คิดถึงแม่เนี่ยคิดถึงแต่อาหารแน่เลยแม่ว่าเนี่ยฮะ ใช่ไหม วันที่พ่ออยู่พ่อทำอาหารให้กินนี่เปรมปีกันเลยให้กินเยอะแยะเลยกลับแม่กิ่งกลับมาอาหารหมดเลยค่ะ อาหารเหลือแค่3 กล่อง3 กล่องจะกินได้สักกี่วันกินได้วันสองวัน แม่ก็ต้องออกไปซื้ออาหารมาให้พวกเขาอีกแล้วค่ะ แต่กำลังทรัพย์แม่กิ่งก็มีน้อยท่านใดเมตตาเด็กๆก็สนับสนุน ค่าอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะ อาหารเด็กๆหมดแล้วค่ะ กินกันเก่ง สนับสนุนเมตตาอาหารให้หนูพวกหนูได้นะคะนะลูกนะ พวกหนูวัยกำลังกินค่ะ วัยกำลังกินกำลังซนค่ะกำลังเล่น รุ่นนี้จะกินเก่ง เสียงมีเสียงกันสองพี่น้องเขาเล่นกัน ทองมณีกับทองทวี แม่กิ่งไปราชบุรี แม่กิ่งก็อดใจที่จะซื้อโอ่งมาให้ลูกอีกไม่ได้ค่ะ แต่ทีนี้ของยังมาไม่ถึงเพราะว่า แม่กิ่งไม่ได้เอารถไปเองไปรถเพื่อนและทีนี้ เขาก็ด้วยความเกรงใจเขาเราก็ไม่กล้าที่จะเอาโอ่งใส่กลับมา พอดีเพื่อนเขาจะเป็นคนที่รักรถเขาสักนิดนึง ก็เลยฝากเพื่อนอีกคนนึงที่ว่าบ้านเขาอยู่ลาดลีค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามากรุงเทพเมื่อไหร่ให้เขาเอามาให้ ซื้อเพิ่มอีก3 ใบค่ะ แล้วก็ไปรอบนี้ก็ได้ลายใหม่ ได้แบบทรงใหม่ ทรงใหม่ก็คือแตกต่างกันที่ข้างหน้าค่ะ สวยสวยเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าของมาแม่กิ่งจะอัปเดตให้ดูนะคะ <coughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ แล้วก็คุณหมอกับภรรยาท่านก็เมตตาสั่งกรงมาให้แม่กิ่งอีกแล้วค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งเคยพูดว่าเด็กๆทะเลาะกันแล้วกรงไม่พอใช้ท่านก็เมตตาสั่งกรงมาให้เด็กๆค่ะ แต่ทีนี้แม่กิ่งก็ยังไม่ได้ประกอบสักทีเพราะว่าก็ยุ่งๆพอดีของมาช่วงวันที่แม่กิ่งต้องเดินทางไป ลาดลีค่ะเมื่อวันเสาร์ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านมากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง กรงอันขาวอันใหญ่อะค่ะ กรงอันขาวอันใหญ่เหมือนที่อยู่ข้างหลังที่ท่านสั่งมาให้รอบก่อน ก็คิดว่ากรงอันนี้ก็ น่าจะเอาไว้ในบ้านค่ะ แล้วก็มีเด็กมี FC ถามแม่กิ่งมาเมื่อคืนถามว่า แม่กิ่งแล้วถ้าเกิดว่า พี่น้องน้อง น้องโทษค่ะ <coughs> น้องๆของข้าวใหม่มาแม่กิ่งจะเอาไว้ตรงไหน ก็เนี่ยค่ะกรงที่จะมาแม่กิ่งก็คิดว่าน่าจะพร้อมน่าจะพอดีสำหรับพวกน้องๆของข้าวใหม่ที่จะมาจากสตูลค่ะ แต่แม่กิ่งก็ยังไม่ทราบว่าจะมาวันไหนนะคะ ก็ถ้ามาก็เดี๋ยวก็จะเอากรงเนี้ยใส่พอดีเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยค่ะ กรงมาทันเวลาพอดีเพราะว่า ถ้าเอามาช่วงที่กรงยังไม่ได้แม่กิ่งก็คงจะไม่มีกรงใส่ให้พวกเขา แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านอีกครั้งนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่กิ่ง ได้ประกอบยังไงเดี๋ยวแม่กิ่งจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ ทำไมลูกไอทำไมไอทำไมทองแท้ไอค่ะ ลูกๆแม่กิ่งเท่าที่แม่กิ่งสังเกตคนที่ชอบไอแบบนี้จะมีทองแท้กับทองก้อนค่ะ มีทองแท้ทองก้อนทองเต็มจะมีอยู่3คนที่ไอลักษณะนี้ เห็นไอแบบนี้บ่อยๆค่ะ3คนนี้ แต่แม่กิ่งก็ไม่ได้พาเขาไปหาหมอเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็หายเอง เพราะเขาไอแป๊บๆค่ะ ปุยมุยปุยมุย ทองอ้นทำไมไปนอนตรงนั้นน่ะลูก ฮะ ฮะทำไมทองอ้นไปนอนตรงนั้นน่ะลูก อุ้ยนอนตรงนั้นมันเย็นเหรอลูก เกเรค่ะ เมื่อกี้เกเรเกเรกับพี่ทองแท้